จริงๆในไอเดียชุดนี้ต้องการจะสะท้อนถึงเรื่องสัจธรรมบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่อง เหมือนอยู่ในชุดที่เป็นชุดแสงเงาอะไรที่เป็นเงาตกทอดนะแต่ว่าครั้งนี้เราคิดว่าจะทำไงเป็นภาพแบบอุดมคติในฝันเราก็เลยสเก็ตเป็น drawing ในสมุดสเก็ตนะครับคร่าวๆว่าเป็น เหมือนกับมาเล่นน้ำแล้วก็สะท้อนเห็นเงาตัวเองอะไรแบบนี้ เห็นปุ๊บเอ้ย action แบบนี้ แล้วก็รูปมันเล็กเล็กมาก <laughs> แต่ว่าเราชอบ action แล้วก็พยายามถอดสเก็ตออกมาเป็นลายเส้นก่อนแล้วก็เล็กๆผมสเก็ตรูปประมาณเท่านี้เท่าสแตม แล้วก็ทีแรกสเก็ตเป็นแนวนอนแต่พอมาทำงานจริงปุ๊บอ้าว มันเห็น เงาสะท้อนน้อยก็เลยปรับให้เป็นแนวตั้งเพื่อให้เห็นเงาสะท้อนแบบเต็ม มีน้อยองค์เนี้ยนะก็เสมือนว่า เขายังเป็นสาวแรกรุ่นที่ มีความผุดผ่อง นะก็อาจจะ มองในแง่สัจธรรมว่าคนเราจะยึดติดและหลงกับความสุขเพลิดเพลินตรงนี้ว่า เรางามเราสวยเราพิเศษ แต่วันหนึ่ง มันจะเกิดความโรยลาขึ้นเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเขาได้เห็นเงาสะท้อนของตัวเองแล้วก็ได้ตระหนักได้คิด จริงๆเราก็คือเราต้องวาดข้างบนยังไงข้างล่างก็อย่างนั้นนะครับคือเป็นการเขียนกลับ เพราะฉะนั้นเวลาเราร่างเราก็วาดจาก ภาพบนเสร็จก่อนนะครับร่างข้างบนเสร็จก่อนแล้วเราก็วาดกลับหัวมาข้างล่างแล้วพอดูแล้วเนี่ยมันเหมือนจะได้แล้วเราก็ต้องพลิกเฟรมกลับมาดู <laughs> เพื่อปรับเพราะว่ามันจะเพี้ยนมันจะหลอกตาเรามากนะไอ้กลับหัวเนี่ย มันก็เลยต้องมาพลิกปรับ แต่งให้เหมาะสมแล้วเราก็จะวาดให้ดูมีความชราลงไปอีก ผลงานของผมก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ให้ดูเหมือนมีจริงแต่มันไม่ได้มีจริงแต่ว่าให้ดูแล้วเหมือนว่ามีจริง <laughs> ยังไงงงไหม <laughs> ก็คือเป็นจินตนาการทั้งหมดนะแต่ว่าได้ข้อมูลมาจากความเป็นจริงแล้วเราก็เอามาปรุงใหม่ในจินตนาการเราให้เกิดความสมจริง